มั่นใจไหมโจ้วันนี้มั่นใจไหม เคยเคยโดนเขายังรู้จักเนทไหมครับ
บ่ครับบ่ฮู้จักบ่ฮู้จักกันเลยไม่รู้จักเลย เขา
<laughs>
จุดให้ผมเตะผมก็เตะ
อ๋อ
หมดแล้ว
เนทเนี่ยเขาเคยเจอกับเอฟแทงน้ำมาแล้วนะ
หรอ
เออ
ไม่เป็นไรพี่ผม
สู้นะ
สู้เหมือนเดิม
โอเคนี่คือโจ้ครับโจ้สายสาม อือหือ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับหนุ่มใหญ่ชาวร้อยเอ็ดคนนี้ร้อยเอ็ดหรือสารคามนะ
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดนะฮะเกษตรวิสัยใช่ไหม
ปทุมราชครับ
ปทุมรัฐนะฮะหนุ่มร้อยเอ็ดชาวอำเภอปทุมรัฐครับเนสสิบตันครับในตำนานเลย
แปลงครับ ขามฟรี
ต้องบอกว่าในตำนานตั้งแต่ยุคโดแล้วก็ที่สนามพุทธบูชาสามเก้านะครับ
ฮะ เดี๋ยว
เคยเดี่ยวในระดับเวทใหญ่มาแล้วนะคนนี้ไม่ธรรมดากัน น้ำหนักเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่แล้ว
อ๋อเก้าสิบห้าครับ
เก้าสิบห้าแต่ก่อนฟิตฟิตอยู่ที่ลำพุทธบูชาน้ำหนักเท่าไหร่ตอนนั้น
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าประมาณนั้น
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าโอ้ เอาเลยฮะกับตำนานปาดสิบตัน กัดการข้ามด้วยฝ่าเท้าครับ อืม ต้องมาเจอกันครับวันนี้ รอสัญญาณอีกสักครู่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอนำท่านผู้ชมมาที่ สนาม ดี เค ยี่สิบสองครับมาชมคู่ที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งครับ เนทครับเนทปทุมรัฐหรือเนทร้อยเอ็ดฮะ กับในฉายาของเขาเนทสิบตันนะในตำนานเลยตั้งแต่ยุคสองปีที่ผ่านมาครับ โชว์ฟอร์มที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าครับ เจอกับโจ้ครับโจ้สายสาม มาฮะ โอ้เอาเลยครับเนท เนทปทุมรัฐครับ อือหือโอ้โห เอ้ย มันจะหมดนะอย่าเพิ่งกระโดดดิมันจะหมด เออ หนึ่งศูนย์ครับ อือหือ เราไม่ค่อยได้เจอเขานะฮะตั้งแต่ยุคพุทธบูชาแล้วนะครับ เพิ่งกลับมาเจอเขาในครั้งนี้เลยครับ เนท ส่วนโจ้เนี่ยก็ยังอยู่ในวงการ ตลอดเลยครับโจ้โจ้สายสาม เวทไม่ห่างกันมากนะครับพอๆกันเลย อยู่ที่จังหวะเกมเสิร์ฟครับ เนท โอ้โหเอาเลยครับ โจ้ โอ้โห หนึ่งเท่าครับ สิบสองแต้มนะครับสิบสองแต้มเท่านั้น หนึ่งต่อหนึ่งครับ อือหือ โอ้โห พยายามจี้ที่เท้าซ้ายของเนสครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับ อืม โอ้โห คือแหงแต่ เป็นคนชาวอำเภอปทุมรัฐครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับเนส หนึ่งต่อหนึ่งครับ เจอกัน ในรายการครับ เนส โอ้สายเยอะเลยครับ เนี่ย มันไม่เหมือนเดิมแล้วกันเนส ตอนนี้หนักเก้าสิบกว่าครับ ในช่วงฟิตๆเขาเนี่ยน่าจะเจ็ดสิบกว่านะ มาในสังกัดของพุทธบูชาทีมครับพุทธบูชาเดินสาย แต้มอยู่ที่สองต่อหนึ่งครับ นี่เนส สิบตันไหมฮะ โอ้โห เนียนกิบครับจังหวะนี้ แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อสองครับ อืมอุ้ยขวาของโจ้ครับ โจ้สายสามรับไม่ได้ครับด้านขวาเมื่อสักครู่ แต้มอยู่ที่สองเท่าครับ นี่ด้านขวาของโจ้อีกแล้วครับ โจ้ โอ้ ชื่อชั้นนี่น่าจะอยู่ที่เนสนะครับประสบการณ์น่าจะอยู่ที่เนสแต่เนสไม่ค่อยได้ซ้อมตะกร้อนะเพิ่งกลับมาจริงๆ สามต่อสองครับ ต้องอยู่ที่จังหวะเกมรับของโจ้เหมือนกันครับอืม เวทนี่ถือว่าอยู่ในเวทของเป้อุบลนะทั้งสองคนเลย สองสามครับ นี่ฮะ โจ้เนี่ยพยายามที่จะเอาเกมเสิร์ฟริมเส้นฝั่งขวาเลยครับพยายามเข้ามากดดันเหมือนกัน สามสองครับสิบสองแต้มนะครับ เดี๋ยวไปข้ามฟรีครับ ไม่มีบล็อกนะมันสวนหัวไม่ได้ด้วย โจโอ้เอาเลยครับ เนทครับ อย่ากระโดดเยอะนะครับหมดแรงนะฮะ โอ้ โอ้ สี่ต่อสองครับ เนตรปทุมรัฐครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สี่สองครับ อืมขวาโจ้ครับหลุดแล้วครับ โอ้เข้ามาได้หรือเปล่า โอ้ห้าสองเลยครับ โอ้บทจะง่ายก็ง่ายเลยครับจากจังหวะเกมรับทางด้านเท้าขวาของโจ้ โอ้ จากทรงแล้วนี่เหมือนจะเป็นคนละเวทเลยครับเกมรับนี้ ต้องรีบกลับมาครับโจ้ครับ ถ้าปล่อยไปแบบนี้เนี่ย <laughs> ความสดของเนทก็สดเรื่อยๆแล้ว ห้าต่อสองครับล่างท้วมครับเนท ต้องใช้ความคล่องตัวของโจ้เยอะเลยครับ เนี่ย โอ้โห วันนี้เราอยู่กันที่สนามของ ดี เค ยี่สิบสอง นะครับมาชมเกมเดียวครับที่น่าสนใจเหมือนกัน คนละค่ายเลยครับสายสามกับพุทธบูชาสามเก้า มาครับอือหือ <laughs> เฮ้ย ดื่มน้ำกันครับร่างกายทัวมาก ห้าต่อสองครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเนต แต่ก่อนอยู่พุทธบูชาก็เขาเลยครับชุดรับแขก อืม เอาเลยครับโจ โอ้โห ไม่ได้ไลฟ์ครับ พี่ไม่เคยไม่เคยได้ไลฟ์ แต้มอยู่ที่สองต่อห้าครับ ห่างกันที่สามแต้มครับมีโอกาสกลับมาได้เหมือนกันครับโจ นี่ฮะ แล้วเนตครับ <laughs> ที่เด็ดของเขาเลย ในช่วงที่เขาสดๆเขายืนคู่กับโดพุทธบูชานะครับ ถือว่าเป็นชุดรับแขกเหมือนกันแต่ หลุดก่อนนะไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ในช่วงของพุทธบูชา สวัสดีครับ ห้าต่อสองครับ ด้านขวาของโจอีกแล้วครับ แก้ไขมาครับนี่ฮะ มันจะเหนื่อยไหมครับ โอ้โหยังแก้ไขได้ครับ โอ้โห หกครับอือหือ โอ้ทำได้ครับซันแบ็กเมื่อสักครู่ เอาไปมาในทางนั้นความเก๋าของ เนตเริ่มที่จะทำได้ดีแล้วครับ หก หกต่อสองครับ หกสองหรือเปล่า สกอร์ตอนนี้อยู่ที่หกต่อสองครับโจอยู่ที่สองแต้มเนตไปครึ่งทางแล้วครับ อยู่ที่หกแต้มครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านทุกท่านเลยนะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ มาครับเรามาชมจังหวะของโจ้กันบ้างครับ โจ้สายสาม มาแทบทุกสัปดาห์แล้วครับสำหรับจังหวะของโจ้ ก็ถือว่าฝีเท้านี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับอยู่ในเวท ดีจนถึงสี่นะครับ มาฮะ การเคลื่อนที่ความคล่องตัวอยู่ที่โจ้ครับจังหวะรวมถึงประสบการณ์ อยู่ที่ทางด้านเนตครับเนตปฐมรัตน์ แต้มอยู่ที่สองต่อหกครับ สี่แต้มครับกับระยะห่างนี้ของโจ้ โอ้โห ในสนามแห่งนี้ก็ถือว่าเวทเดียวนี่ก็เวทน่ารักน่ารักถือว่าเยอะมากเลยนะครับ อย่างท็อปร้อยเอ็ดเนี่ยโจแล้วก็เนตปทุมรัตน์ครับ โจสายสามเนตปทุมรัตน์นี่ก็ถือว่าเป็นเวท ที่พอๆกันนะครับไม่ห่างกันมาก อยู่ที่จังหวะเหมือนกัน อือหือ แต้มอยู่ที่สองต่อหกครับ นี่ฮะโอ้ยพยายามที่จะเจาะด้านขวาของเนตครับ ล่างทวมครับมาในครั้งนี้เนต เนตปทุมรัตน์ครับ บางคนอาจจะเคยเห็นฟอร์มที่สนามพุทธบูชามาแล้วครับ หกสอง นี่ฮะ โอ้ย ต้องยื้อกันไปเรื่อยๆครับเพื่อที่จะให้เนตเหนื่อยฮะ
ย้อนยุคย้อนยุคเน้นผู้บูชากลับมาย้อนยุค
<laughs>
ไล่เวทใหม่
อืม แต้มอยู่ที่สองต่อหกครับ นี่ฮะ เสิร์ฟไม่ข้ามนี่ก็ยุ่งนะฮะ <coughs> วันนี้เราอยู่กันรอบดึกนะครับรอบประมาณ เที่ยงคืนห้าสิบสองนาทีครับกับช่อง YouTube ตะกร้อ Official ในครั้งนี้นะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาในช่อง YouTube ก่อนนะครับแล้วก็ช่องเพจเรา ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับส่วนมากเป็นคลิป สั้นคลิปยาวแล้วก็คลิปเร็วนะฮะ ติดตามเกี่ยวกับไทยแลนด์เจอเมียนมากันเหมือนเดิมครับ นะฮะส่วนมากจะ เป็นเรื่องของไทยแลนด์เจอเมียนมานะครับแล้วก็เป็นเวทีใหญ่ทั่วไป นะครับแต่วันนี้ครับ เป็นทุกสัปดาห์นะครับตรงกับวันศุกร์นะครับเราจะนำท่านผู้ชมมาที่สนามของ ดี เค ยี่สิบสอง นะถือว่าเป็นอีกสนามที่ กลับมารีรันใหม่ครับเพื่อนสมาชิกค่อนข้างที่จะหนาตาเลย นะฮะวันนี้มาชมโจ้ครับ สามต่อหกครับ อือหือเนทครับ สิบตันมาแล้วโอ้โห ยังสดเหมือนเดิมครับสำหรับเนทนะ คือในถ้าอุณหภูมินี้ถ้า ถ้าโจ้เสิร์ฟไม่กดดันเนทเนี่ยถือว่าลำบากเหมือนกันนะครับในจังหวะนี้ แต่ไม่แน่ครับ สภาพร่างกายของ เนทก็ถือว่าไม่ฟิตเต็มร้อยครับต้องอยู่ที่โจ้เลยครับ อ้าวจังหวะนี้ฮะ อือหือเจ็ดต่อสามเลยครับ ต้องหาจังหวะความชัวร์เข้ามานะครับโจ้ อือหือมาเป็นเวทใหญ่เลย เจ็ดต่อสามครับ เนี่ยเนท โจต้องมาเลยครับจังหวะนี้ โอ้เนทครับซ้ายครับยังไงอะ โอ้โห โอ้ไปเลยครับจังหวะนี้ลนไปเลยครับจังหวะของโจ้ครับ โอ้โห วันนี้ จังหวะไม่ค่อยเป็นใจครับ โอ้โหจังหวะของโจ้นี่คือ มันจะ perfect แล้วครับจังหวะที่สองเมื่อสักครู่ แปดต่อสามหรือเปล่า เนี่ย เล่นแบบนี้นี่ก็ได้แล้วครับ โอ้เจ้าตัวเลือกที่จะครึ่งรอบเลยเมื่อกี้ โอ้โหสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับ เรามาชมเกมเสิร์ฟของโจ้ใหม่ เอาเลยครับพักก่อนนะ เหงื่อในท่วมตัวโจ้วันนี้ เจอจอมเก๋าประสบการณ์สูงอย่างทางด้านของ เนท ปทุมรัฐครับ นี่ฮะ ถือว่าส่งผลเลยครับจังหวะเกมเสิร์ฟนี้ครับ แปดต่อสามครับห่างกันที่ห้าแต้มครับ อือหือ <coughs> แล้วความฟิตของเนทก็ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเยือนในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ที่ร่างกายประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับร่างกายของเนท ถือว่าท้วมขึ้นเยอะฮะกับร่างกายของเขา สามแปดครับ ถ้าบทไม่อยู่นี่ก็ยุ่งเหมือนกันเลยครับเนท นี่ฮะ โอ้โหสี่ต่อแปดครับ <laughs> ก็ต้องอาศัยจังหวะบทแบบนี้เลยครับ อือหือ แต้มอยู่ที่สี่ต่อแปดครับ โอ้ด้านซ้ายของเนทครับ ดึงไปไหนฮะนี่ฮะ
ง่ายๆเลยในล่างเขาอ่ะ
หนึ่งเอาไปไหนครับนี่ โอ้โหจังหวะนี้โอ้โห มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับโอ้มันจะ perfect ที่สุดแล้วครับจังหวะสุดท้ายนี่ไม่ได้ครับ โอ้โหแปดต่อสี่ครับครึ่งทางแล้วครับ แปดต่อสี่ เนี่ยเน็ตจี้ที่ซ้ายครับ เนี่ย อือหือ โจ้นี่เหมือนฉันลนๆไปฮะ <coughs> อากาศเริ่มเย็นลงนะครับ ในช่วงเวลาตีหนึ่งครับ สี่ต่อแปด เนี่ยจี้ที่ซ้ายเนตอีกแล้วครับ อือหือ ความเป็นมาตรฐานของเนตสิบตันก็ยังอยู่นะครับ แต่ก็ต้องรีบปิดเกมให้เร็วนะครับเหลืออีกสี่แต้มเท่านั้น ถ้ายื้อกันนานๆนี่เป็นห่วงสุขภาพเลยครับ เพราะว่าทางการเคลื่อนที่และความฟิตนี่น่าจะอยู่ที่โจ้ครับ แปดต่อสี่ครับ ปิดเกมไม่เร็วเท่านั้นเลยครับ โจ้ โอ้โห อยู่ที่จังหวะเหมือนกันเลยครับ สี่ต่อแปดครับ เนตครับด้านขวา เอาโจ้มาครับ เหนื่อยไหมฮะโอ้โห เนี่ย
ลูกแรกมันได้เหรอเด้ลูกสองมันเฮ็ดบ่ได้ ยกบ่ได้
นี่โจพยายามที่จะกระตุ้นตัวเองเลยครับ จังหวะไม่ได้ครับจังหวะที่สอง แปดต่อสี่ครับ อยู่ที่เดิมสกอร์นี้ เนี่ยด้านขวาของโจแล้วครับหลุดเลยครับจังหวะนี้ครับโอ้ โอ้จี้ด้านขวาเลยครับ <coughs> ตัดหน้าขวาเลยเมื่อกี้โอ้สวยมากเสียมเสือเมื่อกี้นะ เอ้ยเอา นี่ เก้าครับเก้าต่อสี่ โอ้โหวันนี้ครับโจ ชื่อชั้นอยู่สายสามนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะโจไม่ธรรมดาเหมือนกันนะสายสามสายสี่ นี่ฮะโอ้โห มีโอกาสเหมือนกันครับ สี่ต่อเก้าครับ อืมเนตครับโอ้ยวางด้วยเท้าครับ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ครับออกลูกเสิร์ฟ ถือว่ากดดันแล้วครับเนตนี่ประสบการณ์สูงเหลือเกินนะ โอ้โห ต้องยอมเลยครับเมื่อสักครู่ครับ เก้าต่อสี่ฮะ ต้องล็อกเท่านั้นครับโจ้ โอ้ยไม่ไหวแล้วครับจังหวะเกมล็อกนี้ โดนเนสเฉือนด้านขวาอีกแล้วครับ ตัดหน้าขวาอีกแล้วครับเกมเสิร์ฟด้วยแปรครับ พุ่งมาเป็นพายุเลยครับ สิบต่อสี่ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube เลยนะครับ นี่ฮะโจ้ครับห่างตัวเยอะครับ คือการเคลื่อนที่นี่อยู่ที่โจ้เนี่ย ประสบการณ์อยู่ที่เนสแล้วเกมเสิร์ฟอยู่ที่เนสด้วยนะครับ มาครับ แต้มอยู่ที่สี่ต่อสิบครับ เราอยู่กันที่สนามดีเคกันเหมือนเดิมครับกับทุกวันศุกร์ มาครับ มาไหมโจ้ หนึ่งแล้วครับนับเลยครับ โอ้ ได้เหมือนกันครับห้าต่อสิบ อาจไม่แน่นะครับ นี่ฮะ <laughs> แต้มอยู่ที่ห้าต่อสิบครับ นี่ฮะ นี่จุดเด่นของเขาเลยเนี่ยครับ เป็นอีกคนหนึ่งที่ข้ามฝ่าเท้าได้ดีในสนามของพุทธบูชาในยุคของเขาเลยนะครับ ปั้นโดยทีมงานของพุทธบูชาเดินสายครับนะฮะ ยืนคู่กับโดเนี่ยก็ถือว่ารับแขกได้เลยครับ แปรข้ามฟรี สิบต่อห้าครับ อืมมาครับ โจเลือกยังไงฮะ เอาละครับเน็ตหนึ่งสองลากเข้ามาไม่ไม่ได้กันนะ โอ้ยโจครับ สิบเอ็ดครับ โอ้โหจากจังหวะผิดพลาดกับเกมรับล้วนๆเลยครับ วันนี้อาจจะไม่ฟิตเท่าที่ควรเนี่ย ต้องล็อกครับโจ แต้มสุดท้ายครับเกมเลยไม่เกม นี่โจแปรขวาแล้วครับ สวนเลยครับ ผลปรากฏว่าครับเนททำได้ครับมาครั้งนี้นะก็ เอาชนะไปด้วยสกอร์สิบสองต่อห้า ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกการกดและกดแชร์ด้วยครับขอบคุณและสวัสดีครับ